ทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยใครที่คิดว่าตัวเองมีแผนที่จะกู้กยศเพื่อการศึกษาบ้างครับ มีไหมมีไหมมีใครที่คิดว่าอยากจะกู้กยศไหม แล้วสำหรับคนที่กำลังหาข้อมูลอยู่ใช่ไหมครับว่ากยศเนี่ยเออมีวิธีการกู้ยังไงบ้าง ต้องใช้เอกสารใช้เตรียมตัวอะไรบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วดันไปเจอข่าวเนี่ยทุกคนที่บอกว่าสินเชื่อเพื่อการศึกษาเนี่ยเงินก้อนทันใจอนุมัติไวภายในหนึ่งวัน เฮ้ย Amazing อ่ะ ตอนนี้กยศอนุมัติไวภายในหนึ่งวันแล้วเหรอ ตอนนี้ทุกคนก็ต้องสงสัยกันแล้วใช่ไหมว่าเฮ้ย มันคือเรื่องจริงไหมอ่ะ การที่แบบอนุมัติไวภายในหนึ่งวันน่ะ ซึ่งแบบเพชรก็สงสัยใช่ไหมเพชรก็เลยแบบเออไปทำการหาข้อมูลมาสรุปทุกคนว่าข่าวเนี้ยมันเป็นข่าวปลอมทุกคน ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมของประเทศไทยเนี่ยได้ออกมาบอกแล้วนะว่าข่าวเนี้ยคือข่าวปลอมนะทุกคนไม่ใช่เรื่องจริงและอย่าแชร์ออกไปนะครับทุกคนคือมันไม่ใช่เรื่องจริงเลย เพราะว่าการปล่อยสินเชื่อภายในหนึ่งวันเนี่ย คือมันง่ายเกินไปอ่ะ มันไม่มีที่ไหนที่สามารถทำได้ทุกคน และเขาก็ได้ออกมาบอกอย่างชัดเจนแล้วว่าข่าวนี้ไม่ใช่ข่าวจริงนะทุกคน อย่าไปหลงเชื่อ ถ้าใครที่คิดว่ากำลังจะกู้กยศเกี่ยวกับเออธุรกรรมการเงินเนี่ย การเงินมาเป็นเรื่องสำคัญมากทุกคน เราต้องคิดและไตร่ตรองแล้วก็เช็คข่าวให้ดีกว่านี้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องปลอม แล้วใครที่แบบว่ารู้สึกว่าเอออยากจะติดตามข่าวสารที่ว่าอยากรู้ว่าข่าวนี้เป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมเนี่ย ทุกคนก็สามารถตามได้ที่ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมของประเทศไทย เดี๋ยวเพชรจะทิ้งข้อมูลไว้ข้างล่างนี้ได้เลยทุกคน มีหลายช่องทางมากให้ทุกคนได้ติดตามกัน ทุกคนเนี่ยสามารถเชื่อได้อย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเขาจะเป็นข่าวที่เขาไปคัดกรองมาแล้วว่ามันเป็น fake news ไหมมันเป็นข่าวจริงไหมทุกคน ตอนนี้คือสื่อโซเชียลมันก็ไปไกลไปแรงมากๆ การที่จะเสพสื่อเนี่ยก็ต้องใช้วิจารณญาณนิดนึงนะทุกคน คือแบบอย่าไปเป็นเหยื่อ บอกเลยว่าตอนนี้โซเชียลอ่ะ คนไทยเป็นเหยื่อของโซเชียลเยอะมากทุกคน